สดชื่น เต็มคำหวานฉ่ำกันอีกแล้วครับ ตัวเน้นหน้าช่องนะครับนะมาตามนัดครับผมนะสเปนครับโอ้โหเอาชนะไปได้3-1ครับสดชื่นไปเลยนะครับนะในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงยังคงเหมือนเดิมครับฉ่ำๆนะครับนะหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับวันนี้ครับก็มีตัวเน้นมาให้1ตัวเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะแต่ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ กดแชร์ให้ด้วยครับ สำหรับตัวเน้นหน้าช่องวันนี้นะครับนะไปดูกันที่ คู่ระหว่างอังกฤษกับมอนต้านะครับนะคู่นี้เนี่ยเตะเวลา 2:45 ครับแม้ว่านัดนี้นะครับนะอังกฤษเนี่ยจะเลือกส่งสำรองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะแต่เนื่องจากพวกเขาเนี่ยการันตีเข้าไปเล่นในยูโร 2024 เนี่ยรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะซึ่งผมมองว่าไม่มีอะไรน่ากังวลแล้วนะครับนะ ถ้าเป็นทีมลีกก็เรียกว่า rotation เลย rotation ก็ยังได้นะครับนะศักยภาพทีมเนี่ยสำรองไม่แตกต่างจากตัวจริงเลยสำหรับทางด้านอังกฤษครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับนะด้วยคุณภาพของนักเตะนะครับเราต้องบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนะสำหรับสำรองอังกฤษ ยิ่งวันนี้เนี่ยเป็นการลงเตะในบ้านด้วยผมว่าน่าจะทิ้งทวนด้วยการเก็บชัยนะครับนะ ไปได้นะครับ ประจบเหมาะกับคู่แข่งเนี่ยวันนี้นะดันเป็นมอนต้านะครับนะทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับนะ แถมแพ้มาทั้ง7นัดครับที่ลงเตะแถมแต่ละนัดเนี่ยเสียประตูแบบยับยุยี่เลยนะครับนะยิ่งวันนี้เนี่ยต้องเจอทีมชุดโหด ต้องใช้คำว่าชุดโหดเลยนะเบอร์หนึ่งของกลุ่มเลยครับ ต้องบอกเลยว่านัดนี้เนี่ย รอแพ้กลับบ้านนะครับนะส่วนเจ้าบ้านอังกฤษเนี่ยผมว่าน่าจะคว้าชัยทิ้งทวนได้สำเร็จแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับนะเลือกเชียร์ไปที่อังกฤษนะครับนะเลทราคาที่เปิดมาไม่สูงเกินไปครับนะฮะ ใส่กำแพงสูงแรก ไปได้ด้วยซ้ำนะครับนะมั่นใจเลยครับคู่นี้ครับเลือกเชียร์อังกฤษครับผมนะสดชื่นหวานฉ่ำหนวดแมนยูการันตีครับ สำหรับพี่ท่านใดนะครับนะที่ยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกับผมทางเข้าครอบครัวที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับนะรับประกันความสดชื่นหนวดแมนยูการันตีครับแล้วไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ